ขอบคุณนะครับพี่มีน ผมจะกินให้หมดเลยครับคุณหมอ
ยาหลังอาหาร ทานทันทีจะดีที่สุดนะ
ไปอาบน้ำก่อนนะครับ
ช่วงนี้มึงดูมีความสุขนะไอ้เบื่อ สงสัยหน้าฟีดคงจะมีต่อน้องตุลเลยใช่ปะ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้บน หน้าฟีดกูมีแต่งานวิจัยเว้ย
เดี๋ยวนี้ AI มันฉลาดมาก มึงรู้ปะ โทรศัพท์มันอยู่ติดกับตัวมึงอะ เวลามึงพูดถึงอะไรบ่อยๆ หรือสนใจอะไรมากๆอะมันจะขึ้นที่หน้าฟีดมึง ไม่เชื่อมึงลองดู สมอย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  มึงดูเอา
จะได้เหรอวะ เฮ้ย แม่งมีสมอยจริงๆด้วยว่ะ
แต่เมื่อกี้หน้าฟีดมึงมีแต่น้องตุลนะ
พี่ๆครับ มารับชมหมาน้องเดอะซีรีส์ EP 4 ไปพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ วันที่ 17 สิงหาคมนี้ที่เมเจอร์สุขุมวิทโรงที่ 8 จำหน่ายบัตรวันที่ 10 สิงหาคม เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไป ทาง Google Form ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ MentMentTV และ DogBro Series ทุกช่องทาง